สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2565 ค่ะ ทิศทางราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อยในเมื่อวาน ท่ามกลางตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างทรงตัว ขณะที่ตลาดกลับมาให้ความสำคัญต่อการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอีกครั้ง หลังจากที่นายจอห์นวิลเลียมประธานเฟดสาขานิวยอร์กออกมาแสดงความเห็นว่าเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายสู่ระดับ 3.50 ถึง 4.00% และปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.75% เป็นการดำเนินการที่ถูกต้อง ด้านดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงมาแม้ว่าถ้อยแถลงของประธานเฟดจะส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่อง โดยดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาเช้านี้อยู่ที่ 104.40 จุด ขณะที่ค่าเงินบาทกลับแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว จากเมื่อวานที่ระดับ 35.40 บาทต่อดอลลาร์ เช้านี้ลงมาอยู่ที่บริเวณ 35.02 บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งคาดว่ามาจากข่าวที่จีนปรับลดวันกักตัวอาจส่งผลดีต่อนักท่องเที่ยวจีนที่อาจจะเดินทางเข้ามาเที่ยวในไทย ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Richmond Manufacturing Index และ CB Consumer Confidence ออกมาลดลงกว่าที่คาด สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐได้แก่ Final GDP และ Final GDP Price Index คาดว่าจะออกมาเท่าเดิม และติดตามการประชุม OPEC รวมถึงถ้อยแถลงของนางลาการ์ด ประธานธนาคารกลางยุโรป และถ้อยแถลงของนายพาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ คืนนี้ด้านกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ขายออก 2.03 ตัน ปัจจุบันถือครองที่ 1,054.37 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงทรงตัวอยู่ในกรอบระหว่าง 1,820 ถึง 1,840 เหรียญ โดยมีการปรับตัวลดลงอย่างช้าๆ ขณะที่ค่าเงินบาทปรับแข็งค่าค่อนข้างมาก ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ราคาทองคำไทยลดลงอย่างรวดเร็ว วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะอยู่ในกรอบแนวรับที่ 1,810 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,835 เหรียญ สำหรับ Gold Comex และ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,810 เหรียญ และแนวต้าน 1,835 เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ 30,000 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ 30,400 บาทต่อบาททองคำ โดยเน้นย้ำนักลงทุนว่าราคาทองคำและราคาฟิวเจอร์อาจแตกต่างกันประมาณ 2-5 เหรียญ ดังนั้นการวิเคราะห์หรือ Advice จะต้องใช้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งค่ะ สำหรับแนวรับแนวต้านในวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 1,810 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,800 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,835 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,845 เหรียญค่ะ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ